พบกันสัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมและนอกจากจะมีรถสวยๆดีๆเข้ามาในสัปดาห์นี้แล้วนะครับยังมีโปรโมชั่นแห่งปีมาให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ Benz เอ็น เค The Final Call โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คันกับราคาที่ดีที่สุดแห่งปีลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุด ห้าแสน บาท วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม มีเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คันห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มาพบกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สองร้อยหกสิบห้า นะครับมีรถสวยๆเข้ามาท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด เก้า คันสวยๆเน้นๆเลยทีเดียวห้ามพลาดเด็ดขาดเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ flagship เรือธงรุ่นใหม่รุ่นล่าสุด luxury ที่สุดเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz เอส ห้าแปดศูนย์ AMG Premium นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับและนี่คือรุ่นล่าสุดนะครับในตระกูล S-Class คันนี้เป็นรุ่นที่ขายมือหนึ่งป้ายแดงอยู่ณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid รุ่นอัปเกรดรุ่นใหม่เลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หกสูบ สามพัน ซีซีนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้แรงม้ารวมคันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ แรงม้านะครับความแรงความประหยัดน้ำมันครบเลยทีเดียว จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ body part AMG รอบคันเลยทีเดียวนะครับได้ไฟหน้าดีไซน์สวยๆ multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด ยี่สิบ นิ้วรูปทรงรถเนี่ยเป็นไซส์ long wheelbase นะครับขนาด ห้า เมตร สอง กว้างใหญ่นั่งสบายเลยทีเดียวหลังคาแก้ว panoramic glass roof มือจับเปิดประตูแบบใหม่นะครับพร้อมระบบ Keyless Go Package Closing Aid for Door ประตูดูดนะครับไฟท้าย แอล อี ดี รุ่นใหม่ ฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลสุดคลาสสิกเลยทีเดียวการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory ครบเลยนะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวพวงมาลัยแมงปอนะครับพร้อม Paddle Shift Gear หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับหน้าจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่นะครับเป็นรูปแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับใช้งานง่ายเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งแบบ First Class เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสวยงาม Luxury หรูหราเลยทีเดียวนะครับจอแยกซ้ายขวานะครับที่นั่งปรับเอนนอนนะครับมีคอนโซลตรงกลางนะครับตัวปุ่มควบคุมตัวหน้าจอควบคุมก็เป็น touch screen หมดเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมราคาสุดพิเศษเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หมื่น กับ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษเหลือเพียง สามล้านเก้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ความแรงเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวนะครับ จัดไปต้องรหัส สี่สิบสาม คันนี้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic เครื่องยนต์พิเศษ AMG คาดแดงนะครับ คันนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ สามพัน ซีซี หก สูบนะครับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจัดเต็มกับเกียร์ เก้า สปีดด้วยนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time ไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถมีความโฉบเฉี่ยว smart เลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ชื่อรุ่น ซี สี่สิบสาม สัญลักษณ์ AMG Diffuser ปลายท่อคู่ครบเลยทีเดียวเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตกแต่งในรูปแบบ AMG สี่สิบสาม ภายในทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้องถอยหลังพวงมาลัย Multi Function สาม ก้านท้ายตัดในรูปแบบ AMG นะครับ พร้อม Paddle Shift Gear ขนาดใหญ่หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียวคันนี้มีโหมดปรับ AMG โดยเฉพาะนะครับ ที่นั่งด้านหลังเนี่ยนั่งได้สบายเช่นกันนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ Rare item ตระกูล เอส ยู วี นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz GLB สองร้อย Progressive นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ไซส์นี้หายากเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Progressive นะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นรถทรงใหญ่นะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยใส่ของได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังครบเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย Multi Function สาม ก้านพร้อม Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touchscreen พร้อมการเชื่อมต่อครบครันนะครับ Bluetooth ยู เอส บี นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ รุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติอย่างตัว Parking Pilot Assist นะครับ ที่นั่งแถวที่ สอง กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งแถวที่ สาม สอง คนนะครับ และถ้าไม่ใช้นะครับท่านผู้ชมสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มช่องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นกับเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี AMG Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White และนี่คือ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์พร้อมใช้งานได้ครบครันเลยทีเดียวเพราะว่าได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนะครับ ดีเซล ห หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า คันนี้จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครบเลยทีเดียวพวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับ พร้อม Paddle Shift Gear หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลคันนี้มีตัว Blind Spot มาให้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัย และมีตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเป็นตัวทัชสกรีน ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยครบครันเลยทีเดียว ไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีนะครับ มีโหมดการใช้งานให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Individual นะครับ โหมด Sport นะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย คันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกสถานะเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นกับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ The Final Call ราคาพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับ เหลือเพียง สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ซีดานสปอร์ตคูเป้ที่ได้รับความนิยมตลอดมาต้องยกให้รุ่นนี้คันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic และนี่คือ ซี แอล เอส นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าและคันนี้รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมจุดเด่นก็คืออยู่ที่แรงม้าเยอะที่สุดของบอดี้นี้เลยทีเดียวนะครับมาพร้อม body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ากระจก frameless ระบบ Keyless Go นะครับและก็รูปทรงรถที่ออกแนวสปอร์ตคูเป้สวยงามเลยทีเดียวไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัดเย็บในรูปแบบหรูหราเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับและคันนี้ความปลอดภัยมาเต็มเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านท้ายตัดหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมาพร้อม Wireless Charger การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับและรุ่นนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายของ ซี แอล เอส สามร้อย ดี นะครับเพราะว่ามีตัวโหมดฟังก์ชัน เอ็ม เอ็ม ซี เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วย การเชื่อมต่อนะครับมีทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นกับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษเหลือเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก รุ่นปัจจุบันรุ่นล่าสุดนะครับ ภายนอกภายในใหม่หมดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับ มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน High Tech Silver และนี่คือบอดี้ล่าสุดของ Mercedes-Benz C-Class นะครับ ดับเบิลยู สอง สองศูนย์หก คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเอวังกาดมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมกำลังดีเซลครับท่านผู้ชม เป็นดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อย แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคัน ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Diffuser นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า และก็ระบบ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในเนี่ยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมใช้งานง่ายมากๆนะครับ มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ พร้อมการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ภายในได้หลากหลายสีเลยนะครับ มีระบบความปลอดภัยอย่างตัว Blind Spot นะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติสำหรับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ The Final Call นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift ด้วยมาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ และนี่คือ C-Class นะครับโฉมก่อนล่าสุด ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift รุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมไปเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับ คันนี้เป็นขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้าจัดเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นชุดแต่งเอวังกาดสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยจัดเต็มใส่ของได้ครบเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ากล้องถอยหลังพวงมาลัย multifunction ครบเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อนะครับ Navigation Radio Media นะครับ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนมือถือ Apple CarPlay Android Auto นะครับ รุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับ มีระบบความปลอดภัยอย่างตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ อย่างตัว Parking Pilot Assist ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย จะมีม่านข้างและก็ม่านหลังไฟฟ้าครบเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับสำหรับรถซีดาน สี่ ประตู สี่ ที่นั่งทรงใหญ่รุ่นใหม่สภาพสวยกริบนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาดำ Graphite Grey Metallic และนี่คือ E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม รุ่น Minor Change Facelift รุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะครับและคันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปของเครื่องยนต์ดีเซลออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบ เก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี ก็รุ่นใหม่เช่นกันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ย ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ การปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้องถอยหลังครบเลยทีเดียว พวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touch Screen นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media Bluetooth ยู เอส บี Apple CarPlay Android Auto ระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ครบเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับ ได้ถึง หกสิบสี่ สี มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ให้เลือกหลากหลายโหมดเช่นกันนะครับ ที่นั่งด้านหลังต้องบอกเลยนะครับ ว่ากว้างนั่งสบายใหญ่เลยทีเดียวมาพร้อมตัว Sun Protection Package นะครับ มีม่านด้านหลังที่เป็นตัวไฟฟ้าสำหรับ อี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ยกให้เป็นโนหนึ่งเรื่องทนทานผสมผสานการประหยัดน้ำมันนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver และนี่คือ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับท่านผู้ชม body เดียวกับคันเมื่อกี้เลย แต่ว่าคันนี้เป็นตัวก่อน Minor Change Facelift นะครับ ราคาประหยัดลงมาหลายแสนเลยทีเดียว การใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ เช่นกันนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า เกียร์ เก้า สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน รูปทรงรถมิติรถ dimension ของตัวรถเนี่ยเหมือนกับตัว Facelift ทุกอย่างนะครับ คันนี้มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เช่นกันนะครับ เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามก้านท้ายตัดหน้าจอคอนโซลกลางเป็นแบบ Wide Screen Cockpit Command Online นะครับ การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ หกพัน กิโลเท่านั้นครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ The Final Call ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับทั้งหมดนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวแต่ถ้ายังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเรามีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยหกสิบหก จะมีรถสวัสดีครับ